สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel เนาะ วันนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคมนะคะ บีก็จะมาวางแนวทางสูตรวิ่งรูดตัวเจาะแนวทางหวยฮานอยให้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติหรือ วี ไอ พี เนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมของงวดประจำวันที่ เจ็ด ตุลานะคะ บีก็อยากแจ้งพี่ๆที่น่ารักพี่ๆที่ติดตามบีอยู่เนาะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ไม่ว่าจะแนวทางหวยหุ้น แนวทางหวยฮานอย หวยลาว หรือหวยรัฐบาลไทยนะคะ ใครที่อยากเข้านะคะ สามารถกด ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วทักหาแอดมินเนาะว่ามาจากช่อง YouTube BB พารวย Channel นะคะ พี่ๆแอดมินก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มทันทีนะคะ ถ้าใครอยากเข้านะคะ อย่าลืมกดลิงก์ใต้โพสต์นี้เนาะ เราไปดูกันต่อที่ฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ เจ็ด ตุลาคมกันเลยนะคะ ว่าบีจะวางให้ตัวไหนบ้างเนาะ ไปชมกันเลยจ้า และก็ฮานอยเฉพาะกิจของเรานะคะ บีใช้วิ่งรูดสามและเจ็ดนะคะ ตัวเจาะนะคะ สามสอง สามสี่ สามห้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นอยเฉพาะกิจ บีจะให้เน้นสามนะคะ จะให้เน้นสามฟันสามอัดสามนะคะ เน้นสามสอง สามห้า และก็เจ็ดสองนะคะ และก็สามตัวของเรานะคะ บีคำนวณหลักร้อยได้เลขแปดเนาะ บีก็จะจับวางให้แปดสามสอง และก็แปดสามห้านะคะ นอยเฉพาะกิจของเรานะคะ บีให้วิ่งรูดสามและเจ็ด ให้เน้นสามฟันสาม เน้นสามสอง สามห้า และก็เจ็ดสองนะคะ ตัวที่บีคิดว่าน่าจะมาสำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ที่เด่นมากๆเลยก็คือสามห้านะคะ สามตัวแปดสามห้าเนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบตามตัวเจาะที่บีวางให้นะคะ บีก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะคะ และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ สูตรทุกสูตรนะคะ ก็มีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อเหมือนกันนะคะ เราไปดูกันต่อที่ฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ เจ็ด ตุลากันเลยนะคะ เรามาดูกันต่อที่แนวทางฮานอยพิเศษกันเลยนะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ บีจะให้วิ่งรูดแปดและเก้านะคะ ตัวเจาะนะคะ แปดสาม แปดสี่ แปดหก เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก นอยพิเศษของเรานะคะ บีจะให้เน้นแปดนะคะ จะให้เน้นแปดฟันแปดอัดแปด เน้น แปดสาม แปดเก้า และก็ เก้าหก นะคะ แนวทางฮานอยพิเศษของเรานะคะ ก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เลยเนาะ B ให้วิ่งรูด แปด และ เก้า นะคะ ให้เน้น แปดสาม แปดหก และก็ เก้าหก นะคะ สำหรับ สาม ตัวของเรานะคะ B คำนวณหลักร้อยได้เลข เก้า นะคะ B ก็จะจับวางให้ เก้าแปดสาม และก็ เก้าแปดหก นะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ ตัวที่ B เน้นให้ B เน้น แปด ฟัน แปด นะคะ ตัวที่ B คิดว่าน่าจะมานะคะสำหรับฮานอยพิเศษนะคะ ก็คือ แปดสาม นะคะ สามตัว เก้าแปดสาม เด้อ เน้น แปดสาม นะคะสำหรับฮานอยพิเศษเนาะ เราไปดูกันต่อที่ฮานอยปกติกันเลยนะคะ ว่า B จะให้ตัวไหนเนาะ และก็ฮานอยปกติของเรานะคะ B จะให้วิ่งรูด หก และ แปด นะคะ ตัวเจาะนะคะ หกสาม หกสี่ หกห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า นอยปกติ B จะให้เน้น หก นะคะ เน้น หก ฟัน หก อัด หก เน้น หกสาม หกสี่ และก็ แปดสาม นะคะ และก็ สาม ตัวของเรานะคะ คำนวณหลักร้อยได้เลข เจ็ด นะคะ B ก็จะจับวางให้ เจ็ดหกสาม และก็ เจ็ดหกสี่ นะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบตัววิ่งรูดนะคะ B แนะนำให้วิ่งรูด หก ฟัน หก นะคะ เพราะว่า B ชอบมากๆเลยก็คือ หก เนาะ โดยเฉพาะ หกสี่ นะคะ สาม ตัว เจ็ดหกสี่ นะคะ ฮานอยปกติเนาะ ตัวนี้นะคะ B จะเน้นที่สุดเลยก็คือ หกสี่ นะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ และก็ขอให้มาตามตัวที่บีวางให้ทุกๆฮานอยเนาะ ถ้าใครไม่มั่นใจในตัวเจาะนะคะ สามารถจับวิ่งรูดไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อความชัวร์เนาะ ยังไงนะคะ ตัววิ่งรูดของเราก็หลุดน้อยนะคะ บีก็ขอให้มา หก ฟัน หก อัด หก นะคะ เราไปดูกันต่อที่ฮานอย วี ไอ พี กันเลยนะคะ เรามาดูกันต่อที่ฮานอย วี ไอ พี กันเลยนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ B จะให้วิ่งรูด สาม และ เก้า นะคะ ตัวเจาะนะคะ สามศูนย์ สามห้า สามแปด เก้าศูนย์ เก้าห้า และก็ เก้าแปด นะคะ นอย วี ไอ พี ของเรานะคะ B จะให้เน้น สาม นะคะ จะให้เน้น สาม ฟัน สาม อัด สาม เน้น สามศูนย์ สามแปด และก็ เก้าแปด นะคะ สำหรับฮานอย วี พี ของเรานะคะ ตัวเจาะนะคะ บี ก็จะเจาะเรียงให้ตามนี้เลย และก็ตัววิ่งรูดนะคะ บี ให้วิ่งรูด สาม และ เก้า ให้เน้น สาม เนาะ เน้น สามศูนย์ สามแปด และก็ เก้าแปด นะคะ สามตัวของเรานะคะ คำนวณหลักร้อยได้เลข เก้า เนาะ บี ก็จะวางให้ เก้าสามศูนย์ และก็ เก้าสามแปด นะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ไม่ชอบตัวเจาะของ บี นะคะ บี จะย้ำเสมอเนาะ ให้จับวิ่งรูดไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อความชัวร์เนาะ หรือถ้าใครงบน้อยนะคะ ก็สามารถเลือกตัวที่ตัวเองชอบนะคะ ก็จะได้งบประมาณที่โอเคเนาะ ยังไงวันนี้นะคะ บีก็มาวางแนวทางสูตรวิ่งรูดตัวเจาะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางที่บีวางให้ทุกๆวันนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ และพี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ อย่าลืมกดลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยเนาะ บีจะวางลิงก์ให้นะคะ และพี่ๆสามารถทักหาแอดมินได้เลยเนาะ ถ้าพี่ๆทักหาแอดมินแล้วนะคะ แอดมินจะดึงเข้ากลุ่มทันทีนะคะ บี นะคะ ก็จะวางทั้งแนวทางหวยหุ้นทุกหุ้นนะคะ ไม่ว่าจะนิเคอิ จีนเช้า ห้างเส็ง จนถึงฮานอยนะคะ หรือว่าหวยรอบดึกก็มีเนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากเข้านะคะ ก็กดลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ บีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ